สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะการรีวิวสินค้าจากเว็บ โอ เค ทู โฮม ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมมาหาสาวกของลำโพงหรือ speaker กันบ้างนะครับวันนี้ผมมีลำโพง สองจุดหนึ่ง แบบ ยู เอส บี มานำเสนอ เจ้าตัวนี้คือตัวไหนนะครับ เจ้าตัวนี้คือ FT นะครับรหัสของเขาคือ FT ห้าแปดศูนย์ ยู BT แล้ว BT ตัวเนี้ยคือจุดเด่นด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้กับบลูทูธครับทุกคนคือใครจะเอาไปใช้งานกับสมมุติโทรศัพท์อ่ะอยากจะเชื่อมโดยที่ไม่ต้องเสียบสายตัวนี้สะดวกสบายเลยคือนอนบนเตียงแล้วก็ลำโพงอยู่ไกลๆแล้วก็นั่งเปิดได้เลยนะฮะตัวนี้นี่คือจุดเด่นของเขานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าวันนี้เจ้า FT เนี่ยนะครับ ห้าแปดศูนย์ ยู ตัวเนี้ยมีอะไรเจ๋งนะครับเริ่มจากตัวกล่องนะครับตัวกล่องด้านหน้าหน้าตาจะประมาณนี้จริงๆลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับเนี่ยผมวางบนโต๊ะได้แบบสบายเลยนะครับเป็นลำโพงขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับซึ่งตัวนี้จะมีสเปคบอกในส่วนของข้างๆแต่จุดเด่นเขาก็จะบอกนะครับตัวนี้ใช้งานในรูปแบบ ยู เอส บี iPod ก็สามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็น mobile อะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับหรือว่าจะไปเสียบกับ พี ซี แบบนั้นก็ได้หรือว่าจะเป็นชนิดของรูปแบบไฟล์ เอ็ม พี สาม อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเอามาเสียบได้สำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ลำโพงเป็นรูปแบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะครับก็คือมี sub แล้วก็มีกลางแหลมนะครับซึ่งตัว sub ก็เหมือนเป็นลำโพงที่สามารถตั้งโต๊ะและใช้งานได้แบบสบายนั่นแหละนะครับเรามาดูสเปคกันบ้างตัว output นะครับตัวนี้นะฮะจะรวมทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับแล้วก็ในส่วนของกลางแหลมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สาม วัตต์วัดเป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับหน่วยเป็น อาร์ เอ็ม เอส สำหรับส่วนของกลางแหลมนะฮะต่อมาก็จะมีส่วนของคลื่นเสียงนะครับ Frequency Response ตัวนี้นะครับขับเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์ในส่วนของเสียงแหลมเนี่ยอาจจะนะครับไม่ได้อยู่ใน range ที่กว้างมากเพราะปกติบางตัวอาจจะเป็น สองหมื่น เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์นะครับแต่ว่าในส่วนของเสียงเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะ work พอสมควรเลยเพราะว่าได้ย่านเสียงที่มันค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ก็คือ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็เป็นมาตรฐานของเขานะฮะในส่วนของ power ตัวนี้ก็ใช้รูปแบบไฟ ห้า โวลต์ปกติเสียบคอมหรือว่าเป็น ยู เอส บี ที่เป็น ไฟ ห้า โวลต์ปกติเสียบโทรศัพท์แบบนั้นก็สามารถใช้งานได้นะฮะผมว่าเราไปดูในส่วนของด้านในดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงอยากให้เห็นแล้วไปชมกันเลยครับ เริ่มมาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะครับสำหรับเจ้า FT ห้าแปดศูนย์ ยู BT นะครับผมเรียกว่า ห้าแปดศูนย์ดีกว่านะครับเจ้า ห้าแปดศูนย์ ยู ตัวนี้มีอะไรเจ๋งเรามาดูกันนะครับเริ่มจากดีไซน์การออกแบบนะครับผมเห็นแล้วผมยังแบบว่าเฮ้ยมีสกิดผมได้อยู่นะเพราะว่าลำโพงขนาดนี้แต่สามารถปรับได้ทั้งย่านแหลมแล้วก็ย่านกลางได้นะครับขนาดนี้นะเล็กๆแบบนี้เลยแต่สามารถจัดการได้ในส่วนของย่านได้ผมก็ว่าทำไมขนาดเล็กแบบนี้แล้วคลื่นเสียงมันถึงจัดการ frequency ได้กว้างขนาดนั้นนะครับเพราะมันสามารถควบคุมได้ทุกคนก็จะมีในส่วนของ เบสแล้วก็ volume แล้วก็สามารถควบคุมในส่วนกลางแหลมได้นะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมาก แล้วตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นยังไงผมอยากจะบอกทุกคนมันใช้งานง่ายมากๆนะครับด้วยลักษณะดีไซน์ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็น ยู เอส บี ทั้งคู่นะครับตัวกลางแหลมเนี่ยเป็น ยู เอส บี ไม่ใช่รูปแบบแจ็คนะครับและตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญอยู่เป็นจุดเด่นที่เขามีมาให้ด้วยลำโพงขนาดนี้มีรีโมทให้ทุกคนและมีถ่านให้ด้วยนะครับดึงเจ้าตัวนี้ออกก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวรีโมทเนี่ยจะสามารถควบคุมได้แบบเดียวกันกับแผงที่อยู่ด้านบนเนี่ยแหละไม่ว่าจะ play จะ pause หรือว่ากดปุ่มโหมดอะไรต่างๆ ควบคุมได้ส่วนตัวนี้แล้วก็มีปุ่ม mute ให้ด้วย ซึ่งมันเจ๋งมากนะครับฉะนั้นใครอยากจะทดสอบกับรีโมทตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาในระดับหนึ่งเหมือนกันสำหรับตรงนี้นะครับซึ่งเห็นลักษณะประมาณนี้นะครับมันเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีไฟครับทุกคนเนี่ยผมลองเสียบง่ายๆเลยนะครับด้วย ยู เอส บี เนี่ยเสียบไฟก็จะโผล่ขึ้นมาทันทีนะครับนี่เห็นไหมเสียบปุ๊บไฟจะขึ้นมาเลยซึ่งไฟเนี่ยโอ้โหเฉดสีนะครับมีไฟให้ด้วยสามารถปรับกลางแหลมมันครบมากๆเลยด้วยดีไซน์ของเขานะครับเพราะว่าด้านหลังตัวนี้มันก็ไม่ได้ปรับอะไรยากนะครับผมจะให้ดูจะประมาณนี้นะครับเห็นไหมว่าด้านหลังเนี่ยนะครับจะสามารถเสียบได้และ control ในส่วนตรงนี้ได้ก็คือสามารถถอดออกนะครับแล้วก็เสียบเข้าได้แบบง่ายดายมากๆนะครับตัว sub ก็จะมีช่องรูโหว่ให้ตรงนี้นะครับและด้านบนตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ผมจะให้ดูส่วนของด้านบนนะครับตัวด้านบนตัวนี้ผมขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะฮะส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมีไฟสัญญาณบอกให้นะครับตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี บอกสัญญาณสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้คุณสามารถกดเปลี่ยนได้เลยพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะเป็นรูปแบบบลูทูธไฟกระพริบแบบนี้คุณสามารถเชื่อมต่อได้ทันทีนะครับมี ยู เอส บี ให้ที่สามารถแบบว่าจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็ได้หรือว่าไฟล์ WAV ก็ได้นะครับเอามาเสียบตรงช่องของ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอส ดี card ก็สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันเอาข้อมูลมาเสียบมันก็จะสามารถอ่านค่าได้เลยนะฮะกด play กด pause ได้แล้วก็เขาเรียกอะไร backward forward สามารถเลือกได้จะกลับไปย้อนกลับอะไรยังไงสามารถควบคุมได้ตรงนี้แล้วก็ play pause นะครับถือว่าครบครันมากๆขนาดจิ๋วๆแบบเนี้ยแต่ถือว่าครบครันนะสำหรับผมนะฮะแล้วตัววัสดุนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกแล้วก็ไม้ถือว่าน้ำหนักเบานะครับใครจะตั้งบนโต๊ะไม่ต้องกลัวว่าโต๊ะจะพังนะครับเพราะมันไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับตัวนี้เอาไปตั้งใช้งานมันกระทัดรัดระวางบนโต๊ะได้แบบไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับใครอยากจะหาลำโพงแบบเริ่มต้นต้องบอกอย่างงี้อ่าน้องๆบางคนแบบว่าเฮ้ยหูฟังมันแบบว่าบางทีก็เบื่อไงอยากจะแบบนอนชิวๆบนเตียงอะไรประมาณนี้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับทีนี้ไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ test ในรูปแบบของบลูทูธจุดเด่นของเขานี่แหละที่มีมาให้ว่าเสียงจะเป็นยังไงทุกคนลองฟังดู วัสดุตัวนี้ก็มีทั้งในส่วนของพลาสติกแล้วก็ไม้มาผสมกัน ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปฟังในส่วนของเพลงกันดีกว่า เพื่อจะได้ติดตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
G C on the track, boy.
Purchase your tracks today.
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับทุกคนฮะนี่เลยครับคือสรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะครับผมใครอยากได้ก็สั่งซื้อกันเยอะๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเนี่ยคือครบมากเห็นไหมทั้งเสียงทั้งอะไรต่างๆผมจัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะครับฉะนั้นสั่งซื้อเข้ามาลิงก์ผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ